สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy จิรพรประกอบกิจเป็นนักรีวิวสินค้าจากเซ็นทรัลลำปางนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าค่ะ เป็นหูฟังบลูทูธนะคะของแบรนด์ REALME นะคะ รุ่น Buds Air ทู นะคะ ตัวนี้ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันนะคะว่าเขาให้อะไรมากันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
มาดู body กันนะคะ ตัวกล่องหูฟังก็จะเป็นทรงแบบวงรีนะคะ ทำมาจากพลาสติกนะคะ เวลาเปิดฝาก็จะมีไฟแจ้งสถานะอยู่ตรงนี้นะคะ และด้านล่างนะคะก็จะเป็นที่ชาร์จนะคะ เป็นที่ชาร์จแบบ Type C นะคะ สำหรับ REALME Buds Air ทู รองรับตัว Fast Charge ชาร์จเพียง สิบ นาทีนะคะ สามารถใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงกันเลยค่ะ เมื่อเปิดตัวหูฟังออกมานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นหูฟังแบบ In Ear to Wireless นะคะ เป็นแบบสั้นๆนะคะ มีลักษณะเป็นแบบก้านเนาะ รองรับคำสั่งผ่านนิ้วมือของเรานะคะ จากการสัมผัสตรงก้านนี้นั่นเองค่ะ มาดูสเปคกันบ้างนะคะ REALME Buds Air ทู ตัวนี้นะคะ รองรับในส่วนของ Bluetooth ตัวล่าสุดค่ะ ก็คือ Bluetooth ห้าจุดสอง นั่นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน REALME Link ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android หูฟัง In-Ear รุ่นนี้ใส่กระชับหูนะคะ สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้ และยังสามารถกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะคะ มั่นใจได้แน่นอนค่ะว่าโดนเหงื่อแล้วไม่พังแน่นอน เดี๋ยวเราลองไปเชื่อมต่อกันดูนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เปิดบลูทูธเครื่องก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดฝาค่ะ ให้มัน pairing นะคะ แล้วก็พอเชื่อมแล้วนะคะ เราก็เพียงกดเข้าไปในแอปพลิเคชันค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ มันจะมีตัวแถบแจ้งสถานะตัวแบตเตอรี่นะคะ ทั้งตัวกล่อง แล้วก็ตัวหูฟังนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดต่างๆนะคะ แจ้งในแอปพลิเคชันนะคะ โหมดแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโหมด noise cancelling นะคะ ก็คือตัวตัดเสียงรบกวนภายนอกนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวโหมดอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นโหมด Transparency นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นตัวหูฟังนะคะ จะดูดเสียงภายนอกเข้ามาเพื่อให้เราได้ยินเสียงภายนอกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นการปั่นจักรยานหรือวิ่งนะคะ ถ้าเลือกโหมดนี้เนาะ เราก็จะสามารถได้ยินเสียงรถหรือว่าแตรรถได้ดีนะคะ เพื่อความปลอดภัย และสามารถเลือกโหมด Noise Cancelling หรือ Transparency ให้เหมาะสมกับเราได้นะคะ และมีโหมดอีกโหมดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือ Game Mode นะคะ ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการ delay ของเสียงนะคะ เวลาเราเล่นเกมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันดูนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เวลากดสองครั้งนะคะ จะเป็นการหยุดนะคะ หรือว่ากดอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นการ play นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าจะกดในส่วนของการเลื่อนไปดูตัวถัดไปเนาะ ก็จะเป็นการกดสามครั้งนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวถัดไปได้เลยนะคะ
จากการใช้งานจริงนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวแล้วชอบมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการพกพานะคะ แล้วก็เรื่องการทำงานและประชุม และที่สำคัญค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนนี้คือเล่นเกมค่ะ บอกเลยว่า เลิศมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ สินค้าชิ้นนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ สินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขานะคะ ทางหน้าร้านและออนไลน์ ออนไลน์นะคะ สามารถช็อปผ่านเฟซไลน์ของสาขานะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท powerbuy ดอท co ดอท ที เอช หรือกดโทรศัพท์ค่ะ หนึ่งสามสองสี่ ช็อปง่ายในกริ้งเดียวนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับสินค้ารุ่นนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้ม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ